พี่นุ้งพี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องเลยพี่พี่ตอนพี่เข้าเข้าไปกับผมก็เหมือนกันนะเหมือนแบบเอ้ยปุ่มไหนวิ่งนะ
เออ ปุ่มไหนวิ่งเลยเหรอ
อืม
ไม่ไม่กูไม่พูดปุ่มไหนวิ่งมึงอะคนพูดปุ่มไหนวิ่งอะ
อ่ะอ่ะผมอ่ะ
งั้นกูหยุดเล่นอุมาก่อน
หยุดเป็นเทรนเนอร์สักแป๊บหนึ่งได้ไหม
โอ้ยออนนี่ ไอ
<laughs> เริ่มมาก็ฆ่าพี่เลยเหรอน้อง
ไอ ไอตอนนี้ speed น้องอยู่ที่ห้าร้อยกว่าเลย
ถ้าพี่ยังไม่หยุดคุยเรื่องม้าออนจะไม่หยุดตีพี่นะ
ไม่ติดไหมเขาได้ไหมแต่เละตีแล้วอะ
ตายตายไว้ออนตายไอ้ไว้พี่พี่พี่
ว้ายเอาดิพี่ขอพี่ขอตอนนี้พี่ขอเซตสติแป๊บนึงได้ไหมครับ
<laughs>
พี่ขอแป๊บนึง
โอ้ยข้างแล้ว โอ้ ไม่เดี๋ยวนะ
วอด
เพิ่งรู้ว่ามันลอยกลางอากาศได้ด้วยพี่นุ
วอดดาฟ้า
เฮ้ยแจ๋วว่ะ
ใช่เหรอมันลอยกลางอากาศเอ้ยกดต่ำสุดแล้วก็หันหน้าแพง
เออปล่อยปล่อยตัวปล่อยตัวแล้วก็แบบ เฮ้ยมันใช้คู่กับปีกไว้พี่นุ
อ๋อ
แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามีไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่คู่
เอาไว้หลบหมอนบอก
เออผมอยากได้ speed ใครก็พี่นุหายไปไหนวะอ๋อ เนียนกับพื้นเกิน
แม่งมัวแต่บินอยู่นั่นแหละ บินไม่ขึ้น
<laughs> แถวๆนี้แหละจำได้
กูกำลังบอกว่ากำลัง set stream อยู่มึงรีบกดไปไหน
เอ้าก็กดได้ stream อยู่ก็กดได้
อย่ารีบกดได้ไหม
<laughs> ว้าววอนจัดพี่นุ
อะไร
มึงทำไมมึงจะทำไม
มึงจะไปไหนอะไร
มึงจะทำไมล่ะมึงจะทำไม
อะไร
เฮ้ยเอาโทษ
เอามึง
<laughs>
ไปแล้วว่าไอ้สัตว์มาเลยมาเลย
ไอพี่นุทำไมแกล้งน้องงั้นน่ะ
มา ไปอะไรไปอะไรไปอะไรฮะไปอะไรฮะไปอะไร
ทำไมมึงจะทำไม
ทำไมมึงทำไม
มึงจะทำไม
อ่ะออนถือปืนดิ
ไอ้พวก
พี่
กูขอโทษได้ไหมล่ะ
เขาเขาก่อนในพี่นุแม่งถือปืนแม่งเอาปืนไป
ได้ไหมล่ะ
drop ไอ้สัตว์เลย
กูขอโทษได้ไหมล่ะ
กูไม่ให้มึงหรอกหลับตาพ่อมึงเหรอ
มึงด่าพ่อกูล่ะมึงด่าพ่อกูล่ะ ฮะมึงด่าพ่อกูล่ะ
บางครั้งชีวิตคนเราก็ต้องการแค่เวลาสงบสงบสำหรับนั่งดูวิวข้างนอกบ้านจิบกาแฟพลางอ่านหนังสือพิมพ์ไปด้วยบางครั้งคนเรา
ใช่
ตั้ง
ก็ต้องการอะไรที่มันช้าๆ
โอเคพี่
slow life slow life ฮะ
ตั้ง ตั้งแม่กูอ่อน
<laughs>
ตั้ง แป๊บนะนะสองนาทีฉันเดี๋ยวซีมสรุปเข้ามาละมัน
นี่ก็ไม่ได้เซ็ตสักทีเนี่ยแม่งเอ้ย
ไม่ให้ มัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ
เอออย่าเล่นดีอายุอานามก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วไม่ใช่เด็กแล้วเฮ้ยมันดี
อุ้ยแรงมากเลยอ่ะ
รู้อ่ะ
ดูหน้ามันดิ
ปั๊บ
อ๋อนั่งอ๋อนั่งอ๋อนั่ง นั่งนั่งนั่ง คุณตรงนั้นรับพวกเราไปเลี้ยงหน่อยครับ คุณครับรับพวกเราไปเลี้ยงหน่อย เลี้ยงง่ายครับขอแค่มี Wi-Fi กับ พี ห้า
จริงครับ
<laughs> รับไปเลี้ยง
พูดว่าไงนะ
พี่ทำหน้า
หน่อย
พูดว่าไงนะ
ด้วยดิทำหน้าด้วย
ครับ
เมื่อกี้พูดว่าไงนะ
Wi-Fi กับ
มี Wi-Fi
พีห้า
ทำหน้าทำตา
กูกูเครื่องไอ้ตรงข้างหลังนี่แหละ กูยังไม่มีเลย
<laughs> หน้าอย่างโกรธเลยหน้าโคตรซีเรียส หน้าของคนนั่งสมาธิรู้ป่ะ
อ๋อ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
นึก
ดังดอกไม้บาน
นึกถึง เออนึกถึงสมัยประถมเลยนั่งสมาธิไม่นั่งหลับใช่
ผู้หายใจกว้าง แม่งตาโตมันไข่ห่านเลยข้างหน้าเราอะ
เออตายังเหลือกอะ
มันตอบ ไปไปไป
ตื่นดื้อดื้อดื้อตื่น
เรื่องของยูนิคอร์น
ไม่แต่จริงๆอันนั้นมันไม่ใช่เขายูนิคอร์นมันเขาพี่นุ
ยา
เดี๋ยวนะ
เขาไม่รัก
กูได้ยินทุกอย่างนะ
ได้ยินแล้วเก็บไว้ในใจเหรออยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
ใจ เดี๋ยวไปร้านคำนี่เอานี่จะชูดบาสหนึ่ง
ไม่บอก
สอง จะ มันไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
<laughs> โดนออนคุมกำเนิด <laughs> เดี๋ยวขอลองส่งขายก่อนกลัวว่ามันจะบั๊กอะไรพี่นุเป็นไร
ว้าย
ไม่รู้อะไร
พี่นุแต๋วแตก
เดี๋ยวพี่ว่า
โอเค มันส่งขายได้ตามปกติ <laughs> เงียบกันหมดเลย ไอ้พวกนี้แม่งไวชิบเป๋งเลย
ไอออนนี่ไปไหนแล้ว
นู่นเนี่ยอยู่ในซอกอะ
อ่ะ
ตะกี้วิ่งไปหาไอออนทีนึง
โคตรไว ไอออนโคตรไวอะ
แม่งเงียบกันหมดเลยไอเราก็กำลัง entertain stream อยู่เลยแม่งเอ้ยเอ็งรู้สึกถึงเงียบแล้วหันมาเจอเอ๊ะทำไมพี่นุ้แม่งตัวโตขึ้นเหลือแต่ฟัน
อะไรอะมันคือน้ำยาจริงๆมันคือน้ำยาอะไรอยากรู้อะลองทุบพื้นไหม
ไม่ลองทุบคนดีกว่าผมอะ เดี๋ยวมานี่ ไปไหนเนี่ยพี่ก็เอานั้นทุบผมผมก็เออ ออน พี่นุมันโยน
อ๋อไอ้ป้าทำของแตกไอออนมึงอะไร
พี่นุมันโยนของแตก พี่นุไม่ไม่ไม่ต้องมั่วเลยพี่
มึงอะไรทำ มึงอะไรทำ
พี่นุมันโยน
มึงทำไอออนไปเอาน้ำยาทุบหัวกูไอ้ป้าเอาน้ำยาทุบหัวกู
ก็แมวและ
กูมีกูมี GoPro เป็นหลักฐาน
พี่นุเลยเขาใส่ร้าย
กูมีกูมี GoPro เป็นหลักฐานกูมีย้อนหลัง
<laughs>
กูบันทึกภาพไว้อยู่
ก็แมวและ
ไอ้ป้าเป็นคนทำไอ้ป้าเป็นคนทำ
อย่าพี่นุแม่งโกหกคำโต
เออ
ออนอย่าไปเชื่อ
น้ำยาแตกสองขวด
ไม่รู้
อย่าไป
เลย
แม่
เชื่อพี่นุแม่ง
กูมีกล้อง
ผมก็มีกล้อง
สวัสดีครับกิ๊บเอสไอเฮ้ยเพชร
เอ
แล้วจะแบบ
เห็นไหมหลักฐานตำตา
พี่รู้
ไม่มันมันจังหวะยกขึ้นมัน
พี่หนู
มันจังหวะยกขึ้นนะ
เห็นไหมบอกแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เนี่ยชัดเจนเห็นไหม
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เขาปักปั๊มพี่
แต่เมื่อกี้มึงเอาของตีหัวกู
ก็แมวแล้วถ้าพี่พูดขนาดนี้พี่เปิด GoPro พี่เลยดีกว่าถ้างั้นนะครับพี่นุมาถ้าเกิดว่ายังพี่ยัง set stream ไม่เสร็จพี่ก็มานั่งบนรถมา
I love
สิ่งแล้ววะ
เสียงอะไรอ่ะ
แม่งวิ่งก่อนเลยโคตรไว
เฮ้ยแล้วทำไมปืนมันอยู่ดีมันเด้งเองอ่ะ
เฮ้ย โปรโตไกด์เปล่าไอพี่นุไปไหนแล้ววะช่วงนี้ติด Phasmo ไปหน่อยคุยกับผีจนหลอน Are you here
Demon เปล่า
Give me a sign
Demon นะ
เอออาจจะเป็น demon โอ้ยจะเป็น demon นะพี่นุไม่เหลือแล้วโดนแดกเอ้ย <laughs> เจอเขา My Little Pony อีกอะ My Little Pony My Little Pony
ไม่ เคยไปไหน เลยตั้งกูเจอมึงแล้ว
มึง
มึง มึงมึงเป็นคนหนวดปลาหมึก
อ่าผมเป็นคนหนวดปลาหมึกนะครับ
ใช่
จะบอกว่าผมเป็นคนไหลเหรอเอ้าพี่หนู
ใช่แล้ว
อีกแล้วนะ
อะไรเหี้ยไม่ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ
เอาแล้วจะกินเงินรถได้ไงพี่หนูพี่หนูทำหนวดปลาหมึกตก
มันโดดลงมา
พี่หนูทำหนวดปลาหมึกตก
ไม่ได้ได้ใจมันโดดลงมา
เห็นป่ะ
กูเห็นแล้วไง
มันมันโดดลงมา
พี่หนูพี่หนูแม่งหนวดปลาหมึกจริงๆ
โดดตามตั้ง
อ่ะ
นิสัยไม่ดี
มึงมันเด็กเหี้ยมึงมันขี้ฟ้อง
พี่หนูแม่งหนวดปลาหมึก <laughs> ตะกี้ผมว่าผมไม่ต้องฟ้องออนมันก็เห็นนะ แดงเถือกเลย
เห็นหมด
อะไรพี่หนู หู หูอะไรอะ
นัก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 ช่วยกูสิ
พี่หนูพี่หนูผมอยากลองอะไรหน่อยวะวางพื้นก่อนได้ปะ
เออ
วางพื้นก่อนได้ปะ
ทาโร่
ผมจะลองอะไรหน่อย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าเอา
ไอ้ไอ้เอาจะ
จะเหยียบทำไมล่ะโว้ผมลองอะไรหน่อย
เปียโน
<laughs>
อะไรอ่ะโอ้
เอาไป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 ต่อดิต่อดิต่อดิต่อต่อต่อ
โอ้ แหว
โอ้ยเอ้า เหมือนคราวนี้จะไม่ หู ชิบหายแล้วชิบหายแล้วพี่นุ
กูหลับตากูหลับตา
<laughs> หลับ
กูไม่กูไม่เห็น
ไม่หลับพี่หลับเวลานี้ไม่ต้อง <laughs>
หลับตากูไม่กูไม่เห็นแล้ว
เวลานี้ไม่ต้องตายงี้ <laughs>
กูไม่ กูไม่กูไม่เห็นแล้ว หลับตา
เอ้าอุ้ยเชี่ยตกใจแม่งเอ้ยอุ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย
อยู่ๆอันนี้ก็หายไป
นึกว่าของ
อยู่นี่เลยไฟฉายไม่ต้องออกมา
พี่นุพี่นุพี่นุ ไป จากฉันได้แล้ว
เอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยวางดีๆดิวะเดี๋ยวลวกพี่ผมว่าเราต้องหาแต่ไม่ไม่เดี๋ยวเอาเนี้ยลากกลับดีกว่ามันเต็มแล้ว เฮ้ยเสียงแล้ว
แต่สิริไม่อ่านเป็นอะไรไม่รู้
ตัวอะไรอ่ะฮัลโหล
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ โอ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยเฮ้ยมันดูเลือดหัว
เอ้ยออกไปนะเว้ย มันจะระเบิดมันจะระเบิด
มันดูเลือดอ่ะ
ว้า พารานอยพารานอยไอตัวตะกี้มันไปไหนแล้ววะแม่งโคตรน่ากลัวเลยดูดเลือดจนตัวตัวเป่งเลยอะ
เหลือเหลือสิบ
ว้า
ออนตั้ง เฮ้ยฝนตก อ่ะ
อ้าว <laughs> ทำอะไรทำอะไรวัยรุ่นนะ
แม่งเอ้ย ตายเลยเฮีย stamina หมดอ่ะแล้วมันอยู่ไหนอ่ะอันนี้มันอยู่ไหนอ่ะ
แตกเลยแม่ง มันนั่งหลับอยู่มันแอบเล่นมือถือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันเดินไปใกล้ๆผมเดี๋ยวผมขอความช่วยเหลือ มันวิ่ง มันวิ่งกลับเข้ารถ
ไอออน ไอออนมึงจะขับเข้ารถไปไหน
มันแอบแล้วมันโลมันโลโดนกัดไปทีนึง
เย้ เย้
ออนช่วยพี่ด้วย <laughs> ออนช่วยพี่นุด้วยพี่นุก็เดี้ยงแล้ว
ไอ้เหี้ย
ออนนี่ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ตายห่ากันหมดเนี่ยผมถึงบอกไงว่าเพศหญิงเป็นเพศที่เป็นช้างเท้าหน้าแล้วสมัยเนี้ยรู้เปล่า <laughs> ไปด้วย เหงา พี่นุพี่นุเราเปิดเราเปิดล่างหัวคุยกันปะ
ไอ้บ้าตายเหรอ
ไอพี่แล้วพี่อะโดนอะไรมาวะ
ว่าจะได้เกิดแล้ว
ใน ในนี้มืดจังเลยนะฮะ โอ้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกิดทับหัว
พี่นุเจอเทียนทำไงพี่นุเจอเทียนทำไง
ใช่แบงค์สามลี่หรือเปล่าที่ อะไรอะแค่ขับเลยอะ
แล้วเขาก็
เจอเทียนไหมพี่นุ
เขาก็ถามอีกเจอเทียนทำไง
เจอเทียนทำไง
อ่าเอานี่
ไหนเจอเจอ
อ๋อ ผู้ผู้ผู้เอ้ยไอ้ไอ้
นี่ไงนี่ไงตนไงไอ้เหี้ย
โดนเทียนเผาตูดพี่ผมว่าไปตะกร้าต่อไปเลยดีกว่า
ช่วยยกหน่อยช่วยยกเอาตะกร้ามา
ไปไปนี่เลยไปตะกร้าไปไอ้ไอ้นี่ใหม่เลย เฮ้ยนี่ใกล้ๆนี่ โอ้
จะชนใครมึงจะชนใครเห็นนะเว้ย
ประตูประตูพี่โอ้โหผมทำร้ายพี่
มึงจะชนใครกูเห็นนะเว้ย
ผมไม่ได้จะชนพี่ผมจะชนประตู
มึงจะทำใครมึงจะทำใครเมื่อกี้
ประตูประต
เมื่อูกี้มึงทำใคร
กูบอกว่าประตู
มึงทำ
<laughs> พี่นุไม่ช่วย
ไม่ช่วยหรอกเมื่อกี้ไม่ช่วยกู
พี่นุไม่ช่วยน้องอ่ะ เฮ้ยอ้า
ไอ้เท่า
เฮ้ยกูจับตัวนี้อยู่ เฮ้ยเอาดิ
นั่นน่ะ
ไอออน
ไม่ขึ้นอ่ะ
ไอ้ไม่รู้ตายหาแล้ววะ อ้า
เฮีย
อ้า ไม่รู้ เฮ้ยมีแผ่นทองคำอ๋อไม่ใช่แผ่นทองนี่หว่าแผ่นอะไรวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอะ
ไฮฮาโล
เฮ้ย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 
แม่งเป่งมากหน้ายิงอะหน้าแบบหน้าเอาเข็มจิ้มอะ
มันเป็นเห่าเปล่า
พี่นุหายไปไหนวะ
หรือเห็บ
น่าจะใกล้ๆกัน
ช่วยกูด้วย
โอ้โหเฉย มันยกคนเดียวไหวไหมไอ้ตัวนี้
น่าจะ
ยกไหวยกไหว
เลือดติดเลือดติด เฮ้ยมันจะตายแล้วมันเหลือสองแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยยกดิ
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
โอเค
โอ้ยมันจะตายมันตายแล้ว
สวย ตัวแตกแต่ไม่ได้เลือดคืนนะไม่ได้รับการโดเนท
อืมสุดยอด
ตันด้วยว่ะ เดินไปเองแล้วกันทั้งนั้น
มึงนี่มันดื้อจริงๆเลยพี่นุ้ยก่อน
เออเดินไปเองแล้วกันทั้งนั้นอะ เดินมาไม่ทันไม่ทันขายก่อนไม่รู้ด้วยนะเอา พี่นุ <laughs> Give me a sign Are you here อ่ะพี่นุดินเข้าเอง ไม่ทันไม่รู้ด้วยนะไม่ทันไม่รู้ด้วยนะ เออ
ไอ้เหี้ย
พี่นุไม่เด้งเข้าเหรอ เดี๋ยวแกล้งเขาเกินไปเดี๋ยวเขางอนอีก
มึงรู้จักเขาครูดาวไหมฮะมึงรู้จักเขาครูดาวไหม
เย้
เอ้ยคนเรามันก็ต้องมี cooldown กันบ้างอันนี้ปืน
ฮะ
แก๊สแก๊สแก๊ส
เอาไปดิ พี่มันมืดแล้วนะมีมอนนะระวัง เฮ้ยลืมเอาดาบ Excalibur เข้าโอ้เสียดายเลย
ไม่เป็นไรหรอก
เห็บเห็บอีกแล้วเห็บเห็บ ถ้าผมตายนะผมจะโทษพี่ไอพี่นุไอเวน
เห็บมันโดดใส่กู
ไอพี่นุบอกเห็บมันโดดใส่กู
ไอ้เหี้ยไอ้กูตาย
อ้า ว่ะ
เรียบร้อย โกทัวด่านหนึ่ง
กูเกลียดเห็บว่ะแม่งไอเห็บเวน บอกแล้วให้ใช้หวีเสนียด อะไรอ่ะเฮ้ยพวกเรา